好 สวัสดีนะคะ ลูกวันนี้เราก็มาเจอกับเหล่าซือมิ้งเหมือนเดิมนะคะ วันนี้มาในรูปแบบของจินซีฮ่องเต้<laughs> เคยทันไหมเป็นแบบเวอร์ชันจีนนะคะ จีนแบบว่าโบราณโบราณนะคะ เนื่องจากวันนี้เรามีนัดกันในเรื่องของอะไรคะ เตรียมหรือยังอุปกรณ์ ดินสอสมุดนะคะ เตรียมให้พร้อมนะคะสำหรับเนื้อหาวันนี้ เหล่าซือจะพานักเรียนนะคะมาทำความรู้จักกับอักษรจีนซึ่งตัวอักษรจีนที่เรารู้ๆกันอยู่แล้วนะคะ ลูกว่ามันเขียนยากใช่ไหมแน่นอนแต่ละขีดเนี่ยมันมีชื่อเรียกของมันด้วยนะ วันนี้เหล่าซือมิ้งจะพานักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับ学笔画นะคะ学笔画วันนี้เหล่าซือจะพานักเรียนมาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับลำดับขีดนะคะวันนี้นะลำดับขีดในภาษาจีนนะคะ ซึ่งมันเยอะมาก แต่วันนี้เหล่าซือจะพานักเรียนมารู้จักกับขั้นเบสิกคือพื้นฐานนะคะเรามาดูลำดับขีดแรกกันเลยนะคะ ตัวแรกนะคะ ตัวนี้นะลูกหนูสังเกตเห็นไหมใครมีดินสอและก็กระดาษนะคะ นักเรียนสามารถเขียนตามได้เลยนะลูกนะเขียนแล้วก็ส่งมาให้เหล่าซือดูก็ได้นะ ถ้าหากว่าใครเขียนนะคะ อันนี้เหล่าซือไม่ได้บังคับนะ แต่ว่าให้ตั้งใจดูแล้วกันนะคะ ตัวนี้นะคะ ออกเสียงว่าเตี่ยนนะคะ ตัวนี้คือเตี่ยนนะคะ เตี่ยน เป็นการเขียนแบบเป็นรูปภาพตามนั้นเลยนะคะคำว่าเตี่ยนนะลูก เตี่ยนแปลว่าจุดเตี่ยนมีความหมายว่าจุดคำว่าเตี่ยนประกอบด้วยอักษรภาพตัวไหนบ้างดูอย่างเช่นคำนี้นะคะ เราซื้อยกตัวอย่างมาให้ดูนะ ตามภาพเลยนะคำนี้ออกเสียงว่าเตี่ยนเหมือนกันนะคะดูตามรูปภาพได้เลย การเขียนนะคะ ในแต่ละอักษรภาพมันมีชื่อเรียกของมันนะคะ จุดแต่ละจุดขีดแต่ละขีดนะคะตัวต่อมานะลูกขีดต่อมาขีดแบบนี้นะนับ 1 2 3 นะ เป็นการเขียน 3 จังหวะนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราซื้ออธิบายคร่าวๆให้ฟังละกัน แค่ว่าให้เรารู้ว่าเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นอะไรแค่นั้นนะคะ เส้นนี้นะคะเขาเรียกว่าเส้นเหิงนะคะ เหิงเหิงในที่นี้เราสามารถเขียนอักษรจีนตัวไหนได้บ้างเหิงนะคะยกตัวอย่างอย่างเช่นคำนี้นะลูก二นะคะ二二แปลว่าอะไรคะ二แปลว่าอะไรเอ่ยจำได้ไหม二แปลว่า2นะคำว่าเหิงนะลูกเหิง2ขีดนะ ออกเสียงว่า二นะคะมาดู อักษรภาพตัวต่อมากันเลยนะคะ 笔画ตัวต่อมาตัวนี้ขีดลง ขีดลงนะคะ ขีดลงยาวๆ ลักษณะเหมือนคล้ายกับรูปอะไรเอ่ย ดินสอเนาะคล้ายกับดินสอนะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าเส้นอะไรลูก สู้นะคะ ตัวนี้ออกเสียงว่าสู้นะคะ สู้ มาดูซิว่าอักษรในภาษาจีนตัวไหนที่ประกอบด้วยคำว่าสู้นะคะเราซื้อยกตัวอย่างมาให้ดูคำว่าสือนะคะสือ สือที่แปลว่าอะไรคะ สือที่แปลว่า10ใช่ไหม สือนะคะ จะมีเส้นคำว่าสู้มาด้วยนะคะนักเรียนเห็นไหม เส้นตรงไหนคะ เส้นตรงกลางใช่ไหมคะ มีตัวซื่อกับตัวเหิงนะคะ มาดูอักษรภาพตัวต่อมากันเลยนะคะลูก ตัวนี้นะ นักเรียนเห็นไหมคะ ตามลักษณะการเขียนเลยนะ ดูตามได้เลยนะ แล้วก็สามารถเขียนตามได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เส้นนี้เขาเรียกว่า เผยนะคะ เส้นเผย เผยนะคะมาดูสิ เส้นเผย เราสามารถเขียนอักษรตัวไหนได้บ้าง เผยนะคะ ประกอบด้วยคำว่าหลันนะคะ หลันนะลูก หลันนะคะ อย่างเช่นเราซื้อยกตัวอย่างคำนี้แหละ หลันมีเส้นเผยด้วยนะคะ หลันแปลว่าอะไรเอ่ย มีใครรู้บ้าง เดี๋ยวเราซื้อจะพาไปดูคำศัพท์ไว้ท้ายบทละกันนะคะมาดูเส้นตัวต่อมากันเลยแล้วกัน เส้นนี้ เหมือนอะไรคะ คล้ายๆกับ เบ็ดตกปลาปะ รู้จักไหม เบ็ดตกปลาเหมือนตะขอใช่ปะ เส้นนี้นะคะ ออกเสียงว่า สู้วานโก นะคะ สู้วานโก สู้วานโกนะคะสู้วานโก มี ตัวไหนบ้างมาดูที่ตัวในภาษาจีน อักษรในภาษาจีนมีตัวไหนบ้างตัวนี้เลยคำนี้นะคะ ที่มีคำว่าสู้วานโกนะ มีตัวนี้ก็คือตัวชีนะคะ ชีแปลว่า7นะคะ ชีแปลว่า7นะลูก ชีตัวนี้นะคะ มีเส้นของชูวานโกด้วยนะ นักเรียนสังเกตเห็นไหม เป็นเงี้ยงเหมือนตะขอนะคะ โอเค มาดูเส้นต่อมาเลยนะคะ เส้นนี้ลูก เส้นนี้นะคะ ออกเสียงว่า เขาเรียกว่าเส้นเหิงโก้นะคะ เหิงโก้นะคะ เหิงโก้ คล้ายๆเส้นคำว่าเหิง แต่ว่ามีขอลงมานะคะ เรียกว่าโกนะคะ เส้นเหิงโก้นะ เส้นนี้ออกเสียงว่าเส้นเหิงโก้นะคะ นักเรียนจำแค่รูปภาพลักษณะแล้วก็เสียงมันแค่นั้นนะลูก แต่มันก็ค่อนข้างที่จะยากเราซื้อเข้าใจเนาะ มาดูอีก คำศัพท์ที่มีเส้นเหิงโกนะคะ คำนี้เลยนะคะคำว่า หมายนะคะ หมาย หมายนะคะหมายหมายในที่นี้มีความหมายว่าซื้อนะคะหมายมีเส้นเหิงเก้าด้วยนะเห็นไหมตัวข้างบนเหมือนหมวกเนาะ โอเคนะคะต่อมาก็มาถึงในส่วนของคำศัพท์เพิ่มเติมนะคะ มาดูคำศัพท์คำแรกกันเลยนะคะคำแรกของเราในวันนี้นะลูก คำนี้ออกเสียงว่าอะไรคะลูกเหรินนะคะซึ่งอักษรจีนนักเรียนเห็นไหมคำว่าเหรินนะอักษรจีนเห็นไหมทางด้านซ้ายมือนะคะ เป็นเส้นของอะไรคะมีเส้นของอะไรลูกเส้นของไผถูกต้องไหมไผนะเดี๋ยวค่อยๆเรียนรู้ไปแล้วกันนะคะเดี๋ยวเราซื้อมาทบทวนให้อีกรอบแล้วกันซึ่งในการเรียนของ เส้นลำดับขีดนี้มันค่อนข้างที่จะซับซ้อนนิดหนึ่งนะคะเราซื้อพยายามที่จะให้นักเรียนเข้าใจง่ายที่สุดนะคะ มาดูต่อเนื่องกันเลยนะคะเหลินแปลว่าคนเนาะ ต่อมาคำนี้นะคะคำนี้ออกเสียงว่าเตียน เตียนนะคะเตียนนะคะหรือว่าออกเสียงง่ายๆสั้นๆว่าเตียนนั่นแหละเตียนนะคะเตียนถ้าออกเสียงให้มันแบบถูกต้องหน่อยตามวรรณยุกต์นะคะตามเสียงเชิงเตี้ยวนะคะคือเสียงที่3เต เอียนเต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 ียนนะคะเตียนในที่นี้มีความหมายว่า จุดนะคะเตียนแปลว่าจุดนะลูก โอเคมาดูคำต่อมากันเลย คำนี้คำนี้ง่ายมากง่ายมากๆเลยคำนี้ออกเสียงว่า十นะคะ十十แปลว่าอะไรลูก十แปลว่าอะไรคะ十แปลว่า10นะคะ十แปลว่า10นะ โอเคไปดูคำต่อไปกันเลยดีกว่า คำนี้ก็ง่ายมากคำนี้ออกเสียงว่าอะไรลูก二นะคะ二二ในที่นี้มีความหมายว่าไงเอ่ย二แปลว่าอะไรคะจำนวนอะไรลูกจำนวนที่2นะคะ二แปลว่า2นะ ต่อไปนะคะคำศัพท์คำต่อมาคำนี้อู้หูคำนี้ก็ง่ายเลยคำนี้ออกเสียงว่าชีนะคะชี ชีมีความหมายว่าไงเอ่ยชีแปลว่า 7 11 ชีแปลว่า7นะคะชีแปลว่า7นะลูก ชีมีเส้นของอะไรนะ เส้นของอะไรลูก ของอะไรลูกเส้นของชู่หวานโก้นะคะชู่หวานโก้นะ คำว่าชีแปลว่า7อ่ะมาดูคำต่อไปกันเลยนะคะคำนี้ออกเสียงว่าหมาย หมายนะคะหรือว่าหมาย หมายออกเสียงว่าหมายหรือว่าหมายก็ได้เสียง2หรือเสียง3ก็ได้นะคะในที่นี้มีความหมายว่า ซื้อนะคะ และมีอีกคำหนึ่งนะคะเหล่าซือเดี๋ยวเพิ่มเติมให้เลยแล้วกันนะคะ เป็นคำตรงข้ามกันกับคำว่าซื้อนะคะ ซึ่งคำนั้นมีความหมายว่าขายนะ ขายในภาษาจีนออกเสียงว่าไม่นะคะไม่แปลว่าขายไม่ซื้อไม่ขายนะคะ โอเค นักเรียนพอจะเข้าใจเนาะ โอเค วันนี้ก็มาถึงคลิปสไลด์สุดท้ายของเราแล้วนะลูก วันนี้ก่อนจากกันก็อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ตัวเองให้เรียบร้อยด้วยนะ ใน Google Classroom นะเหมือนเดิมนะลูกนะและอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับเนื้อหาวันนี้นะคะเหล่าซือ ขอบอกก่อนว่าค่อนข้างที่ต้องใช้เวลานิดนึงนะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเหล่าซือมาทบทวนในส่วนของชื่อเรียกของลำดับขีดให้นักเรียน อีกครั้งกันเนาะ และสำหรับวันนี้นะคะเหล่าซือก็ไม่มีการบ้านให้นะคะเหล่าซือให้นักเรียนนะคะ ใช้เวลาในการ เคลียร์งานแล้วกันนะคะ ในส่วนของภาษาจีนนะคะ ถ้าหากว่าใครที่ยังส่งงานไม่ครบนะคะยังไงก็ รีบๆตามด้วยนะลูกนะ และในส่วนของคะแนนนะคะ ตอนนี้เราก็ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังไม่สามารถที่จะแจ้งให้นักเรียนทราบได้เนาะเนื่องจากว่ายังมีเพื่อนที่ยังไม่ได้สอบนะคะ ถ้าหากว่าใครเรียนคลิปนี้นะคะ รู้ตัวว่าตัวเองยังไม่สอบยังไงก็สามารถทักมาคุยกับเหล่าซือนะคะ ติดต่อขอข้อสอบกับเหล่าซือได้เลยเนาะแล้วสำหรับวันนี้นะคะ เหล่าซือขอจบการสอนไว้เพียงแค่นี้แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะจ๊ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ。